ลุ้นคืนสนาม สัญญาณดี เจชนาธิปปักหลักซ้อมต่อเนื่องหวังคืนสนามโดยเร็ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักฮักบอลไทย Channel ทุกท่าน ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ความเคลื่อนไหวชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยของคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่ยังคงปักหลักซ้อมอย่างต่อเนื่อง โดยหวังคืนสนามโดยเร็ว หลังก่อนหน้านี้เจออาการบาดเจ็บรบกวนถึง 2 ครั้งทำให้ต้องถอนตัวช้างศึก ทีมชาติไทยชุดสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย 2022 สื่อญี่ปุ่นยังคงปล่อยภาพที่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กำลังลงฝึกซ้อม ประจำวันที่สนามฝึกซ้อมมิยาโนซาวะ โดยเจ้าตัวคาดหวังที่จะกลับมาฟิตเพื่อลงสนามกับต้นสังกัดอีกครั้งเพื่อช่วยทีมบู๊ศึกฟุตบอลเจลีก 2021 ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลมากันที่อีกหนึ่งข่าวสำคัญนะครับจากใจถึงอังเก้ธีราทรโพสต์ซึ้งถึงบอสคู่ใจ ขอบคุณทุกโอกาสอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายคนเก่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงอังเก้ปอเตโคกุลกุนซือคู่ใจที่ได้ตัดสินใจอำลาสโมสรคุมกาโวเซติกโดยธีราทรบุญมาทันเผยว่าการออกมาเล่นลีกต่างประเทศสิ่งที่นักฟุตบอลต้องเจอคือความกดดันความคาดหวังการยอมรับอุปสรรคต่างๆมากมายและสิ่งที่สำคัญคือการได้รับโอกาส ผมขอขอบคุณสำหรับโอกาสในทุกๆครั้งที่บอสมอบให้ ขอบคุณทุกๆคำสั่งสอนที่มีให้ผมมาตลอด2 ปีครึ่ง ขอบคุณที่ทำให้ผมเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยเล่นมาก่อนขอบคุณที่ทำให้ได้รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือในทุกๆวันทุกๆวินาทีต้องมีความคิดที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร ถ้ามีความคิดที่แข็งแกร่งเราจะสามารถผ่านมันไปได้ ตลอดระยะเวลา2 ปีครึ่งที่ได้ร่วมงานกับบอสผมมีความสุขและความสนุกสนาน มีความผิดหวังในวันที่เราแพ้มีความหวังในวันที่เราชนะ และเป็นแชมป์เจลีกด้วยกันในปี 2019 ถึงเวลาแล้ววันที่ต้องจากลากัน ผมขอให้บอสอังเก้โชคดีและประสบความสำเร็จ กับทีมใหม่ผมจะคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ กับบอส ผมจะคิดถึงบอสและไม่มีวันลืมตลอดไป ขอขอบคุณข่าวสารดีๆจากสยามสปอร์ตออนไลน์ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องฮักบอลไทย Channel กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารเป็นประจำทุกวันขอขอบคุณที่ทุกท่านรับชมคลิปนี้จนจบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ